สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ คลิปนี้ เป็นคำทำนายของชาวราศีตุล กับชาว ลัคนาตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคำทำนายทั่วไปนะคะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี ใช้ทำนาย ใช้ทำนายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป นะคะ ท่านที่ต้องการดูดวงประจำเดือน ประจำเดือนมกราเนี่ย กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก เอ๋ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วย รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ไพ่ใบแรกได้ไพ่หกถ้วยรีเวิร์สนะคะ คุณมีความหวาดกลัวในหลายๆอย่างอะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ย้อนอดีตอะ เหมือนคุณอะจะกลับไปคิดหวนระลึกถึงเรื่องสมัยเป็นเด็กอะ คุณจะคิดถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นตอนเด็กๆ นึกถึงเพื่อนตอนเด็ก นึกถึงสถานที่ที่เคยใช้ชีวิตอยู่เมื่อตอนเด็ก เป็นช่วงที่คุณอะชอบชอบคิดถึงอดีต เหมือนคุณอะจมปลัก ตัวคุณอะจมปลักอยู่กับอดีต คุณต้องการความโรแมนติก เป็นช่วงที่คุณจิตใจบอบบางมากเลยนะ เหมือนกับว่า ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลประจำเดือน กุมภาพันธ์เนี่ย มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความเปราะบางทางจิตใจค่อนข้างมาก คุณมีความเปราะบางทางด้านจิตใจค่อนข้างแบบมากเลยแหละ เหมือนกับว่า คุณเคยเห็นคนที่ว่า เอ่ พบเจอกับสภาพสูญเสียอะไรแบบหนักๆไหมเช่นแบบช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมันมีเรื่องเข้ามากระทบจิตใจอ่ะทำให้คุณเนี่ยมีความอ่อนแอทางด้านจิตใจมากเจอเรื่องสูญเสียเจอปัญหารุมเร้าสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักคนที่ตัวเองรักมากเสียชีวิตอาจจะสุนัขตายหรือญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณเนี่ย มีความเปราะบางทางด้านจิตใจ ค่อนข้างมาก คือตัวคุณน่ะมีความเปราะบางทางด้านจิตใจเนี่ย บอกได้เลยว่ามาก สิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้ คนไม่ดีอ่ะ มันเข้ามาหาคุณน่ะ เหมือนกับว่าคนเราเนี่ยมักจะเจอคนไม่ดีช่วงที่เอ่อสภาพจิตใจของตัวเองมันอ่อนแอมันมันย่ำแย่เนี่ยช่วงที่คุณสภาพจิตใจอ่อนแอและย่ำแย่เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่คุณน่ะ เจอเจอบุคคลไม่ดีเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณน่ะ วุ่นวาย คนคนนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะมีสภาพจิตใจที่อ่อนแอมาก หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเนี่ยเฮ้ยแบบ โสดอะเหมือนคุณน่ะเพิ่งเลิกกับแฟนอะมันเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนคุณน่ะ แบบซึมเศร้าเหงาเพราะรักคุณคุณเพิ่งเลิกกับแฟน คือตัวคุณน่ะเพิ่งเลิกกับแฟนเลยแล้วแบบว่ามันมีคนไม่ดีเข้ามาลักษณะคนคนนี้ เป็นพ่อม่ายหรือเป็นหนุ่มโสดที่ครองตัวเป็นโสดไม่ยอมแต่งงานจนอายุล่วงเลยมามากแล้ว เป็นคนที่แบบผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ เป็นคนที่คุยสนุกสนานนะ แต่ก็เป็นคนที่มีความอิจฉาริษยาในใจภายนอกก็เป็นคนที่สนุกสนานดีคนคนนี้เป็นผู้ชายที่ผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้ว หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้ คนคนนี้เป็นคนที่อายุเยอะแล้วนะอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือเป็นคนที่ครองตัวเป็นโสดไม่ยอมแต่งงานก็ได้ เขาเป็นคนที่มีความอิจฉาริษยาบางอย่างอยู่ในใจ เหมือนกับว่าคุณไปเจอคนไม่ดีมาจีบอะเหมือนกับว่า คุณอะ เอ่อเคยมีความรักแล้วก็คุณสูญเสียคนคนนั้นไป แล้วทีเนี้ยมันมีคนไม่ดีที่พยายามเข้า พยายามที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ มันมีคนไม่ดีเหมือนคุณอะอกหักคุณเจ็บช้ำ มันมีคนไม่ดีเนี่ยณเวลาช่วงเดือนกุมภาเนี่ยเหมือนคุณอะอ่าเหมือนกับ ไข่ปูอะเหมือนกับว่ามันจะภายนอกมันจะนิ่มๆอะ คือคุณสภาพเหมือนไข่ปูอะที่ว่ามันนิ่มอะมันไม่เหมือนไข่ไก่อะที่ข้างนอกแข็งข้างในนิ่ม คือสภาพสภาพของคุณ สภาพของคุณช่วงเดือนกุมภาเนี่ยคุณมีความเปราะบางทางด้านอารมณ์ คุณมีความเจ็บช้ำในจิตใจแล้วมันก็มีคนไม่ดีเข้ามาจีบซึ่งเป็นคนอายุมากกว่า แต่คนคนนี้นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะมันเป็นไพ่ reverse ถามว่าคุณอะเปิดใจที่จะรักคนคนนี้ไหมคำตอบคือไม่ คุณยัง เหมือนกับว่าใจคุณอะยังยังมีความรู้สึกแบบ เหมือนคุณไม่ได้เปิดใจให้เขาอะเหมือนคุณยัง ใจคุณอะยังต้องการคนเก่าอยู่ แต่คุณอะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางด้านหลายๆอย่างนะเพราะว่ามันเป็นไพ่ Devil Reverse Devil อ่ะมัน reverse จากปีศาจอ่ะมันหัวกลับเป็นนางฟ้าคล้ายๆกับว่าคือคุณอ่ะอยากจะกลับมาปรับเนื้อปรับตัวหรือทำตัวให้มันดีขึ้นน่ะในอดีตเนี่ยคุณมีพฤติกรรมที่ไม่ดี มีการกระทำที่ชั่วร้ายมีการกระทำที่ไม่ดีแล้วก็ในอดีตเนี่ยคุณน่ะนิสัยไม่ดี ทำอะไรไม่ดีแล้วก็เพศตรงข้ามอ่ะทิ้ง คุณน่ะอยากจะกลับเนื้อกลับตัวใหม่คือคุณน่ะตั้งใจจะเลิกทำสิ่งไม่ดีหันมาตั้งต้นชีวิตใหม่ อยากจะเอาจริงเอาจังกับชีวิตคุณน่ะต้องการเลิกเลิกสูบบุหรี่เลิกกินเหล้า คุณต้องการพัฒนาตัวเองให้ไปในทางที่ดี ถอนตัวออกจาก คนไม่ดีถอนตัวออกจากการคบเพื่อนไม่ดีถอนตัวออกจากกลุ่มหรือสังคมที่ไม่ดีเลิกคบเพื่อนไม่ดีและหันมาคบเพื่อนที่เป็น กัลยาณมิตรคุณจะเริ่มมองเห็นคุณธรรมความดีงามและเริ่มรู้สึกว่า ย้อนกลับไปในอดีตเหมือนคุณน่ะจะเอาเรื่องในอดีตเก็บมาคิดน่ะแล้วมันทำให้คุณเนี่ยเข้าใจว่า ในอดีตเนี่ยคุณมีพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้คนที่คุณรักเนี่ยเขาทนไม่ได้เขา เขาเอือมระอาเขาก็เลยแบบปลีกตัวหนีออกมา จริงๆแล้วพลังงานของชาวราศีตุลน่ะมันเป็นพลังงานของการ อยากจะกลับไปคืนดีกับคนเก่านะแต่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันมี คุณน่ะต้องการที่จะกลับ ไปคืนดีกับแฟนเก่าอ่ะ แล้วก็แนวโน้มทำได้ด้วยนะ คือบทสรุปเนี่ยมันโอกาสที่คุณจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเนี่ยมันสูง ทุกวันนี้แฟนเก่าคุณเขาก็ยังรักคุณอยู่เนี่ยเขายังมีความรักให้ ตัวคุณเองเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มเข้าทางศาสนาแบบเต็มรูปแบบหลังจากเนี้ย เหมือนคุณน่ะจะเกิดมีคุณธรรมในจิตใจเข้าใจมวลมนุษย์ เริ่มสนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษ สนใจเรื่องศาสนา เริ่มแก่วัดแก่วา คุณเริ่มเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม จิตใจจิตใจที่ว้าวุ่นของคุณเนี่ยมันเริ่ม สงบ เกิดความเชื่อมั่นอย่างประหลาดใจ เริ่มสำนึกในบาปบุญคุณโทษ เริ่มสนใจทางด้านศาสนา เริ่มแก่วัดแก่วาสนใจเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม คุณจะรู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของความรัก และรู้จัก การให้อภัย และคุณก็ต้องการที่จะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่า เพราะว่าคุณต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ คือณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยมันมีคนใหม่อ่ะเข้ามาจีบคุณ แต่คุณน่ะไม่ได้สนใจเขาเลย เพราะคุณน่ะอยากจะคืนดีกับคนเก่า ประกอบกับว่าคนใหม่ที่เข้ามาเป็นคนนิสัยไม่ดีขี้อิจฉา ทางด้านการเงินเนี่ย ตอนนี้คุณน่ะหาเงินได้เยอะขึ้น แล้วมันก็มีเพื่อนจะมายืมตังค์คุณนะ แต่คุณก็ไม่ให้หรอก ตอนนี้คุณน่ะ ไม่สบายด้วยแหละ เหมือนคุณน่ะ สุขภาพไม่ค่อยดี มีคนอายุน้อยกว่าจะมาทำให้คุณปวดหัว มีผู้ชายสองคนน่ะ ที่ว่าจะมาทำให้คุณปวดหัว แต่คุณก็ไม่สนใจอะไรหรอก เพราะคุณเป็นโรคซึมเศร้า อาจจะแบบคนเนี้ย ผู้ชายสองคนเนี้ย อาจจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจที่ เขาจะเข้ามาทำให้คุณว้าวุ่นน่ะ คุณก็ไม่ว้าวุ่นหรอก เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วไงว่า เออ อยากจะทำอะไรก็เรื่องของมัน ตอนนี้มันเป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ย อยากจะเยียวยารักษาแผลใจที่มัน เอ่อ มัน reverse น่ะ มันล้ม เหมือนคุณน่ะ ก่อนหน้านี้คุณทำงานหนัก แล้วถามว่าทำไมมันเป็น reverse ก็คือว่าก่อนหน้านี้คุณทำงานหนัก แต่ปัจจุบันเนี้ยคุณทำงานหนักจนคุณป่วย คุณแบบแบกรับภาระหนักจนคุณป่วย ตัวคุณเองก็ชอบกินเหล้าด้วยนะ เวลาเครียดเนี่ยคุณก็ชอบกินเหล้า แต่คุณโชคดีนะที่ว่าถึงคุณจะกินเหล้าเนี่ย คุณยังแบ่งเวลาเนี่ยทำงาน ทำงาน ออกกำลังกาย ทานอาหารดีๆ ผู้หลักผู้ใหญ่อะยังเมตตาคุณอยู่ คุณยังทำงานได้ คุณทานอาหารที่มีประโยชน์ คุณยังออกจากบ้านไปออกกำลังกาย คุณมีความคิดอยากจะเรียนต่อระดับสูงอะ คุณอยากจะจบด็อกเตอร์เอาว่างั้นอะ คุณมีความคิดอยากจะเรียนเรียนต่อด็อกเตอร์นะ แต่ว่าไม่ได้ว่าจะเอาวุฒิมาทำอะไรนะ ก็แค่จะเอาวุฒิมาแปะฝาบ้านอะ คุณคิดว่าคุณสามารถเรียนจบด็อกเตอร์ได้ อาจจะเรียนสาขาที่ว่าไม่เน้นคำนวณอะ เน้นการท่อง เน้น เน้น เน้นเกี่ยวกับการท่องจำและทำความเข้าใจ คุณอาจจะเรียนจบวิศวะ แต่คุณอยากจะต่อปริญญาโททางด้านสาขารัฐศาสตร์ หรือทางด้านเกี่ยวกับภาษาอะไรแบบนี้ เพราะคุณรู้สึกว่า คุณอยากหาความก้าวหน้าให้ตัวเองอะ เพื่อที่ว่า จะทำให้เพศตรงข้ามเนี่ยหันมาสนใจคุณอีกครั้ง ถ้าคุณเรียนจบในระดับสูงเนี่ย เพศตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะเห็นกลับมาเห็นคุณค่าของคุณ เพราะว่าในอดีตเหมือนคุณเนี่ยประพฤติตัวไม่ดีอะแต่ตอนนี้คุณกลับใจแล้วนะ ณ เวลาเนี้ยคุณเป็นคนที่กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีนะ ในอดีตคุณดื่มเหล้าจัด แต่ตอนนี้คุณตั้งใจที่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี เพราะว่าการที่คุณสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยเจ็บช้ำมาก แต่ตอนนี้คุณหลุดพ้นแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ reverse มันเป็น Three of Swords reverse เมื่อก่อนน่ะ คุณน่ะนอนร้องไห้อะแต่ตอนนี้คุณน่ะเริ่มเข้าใจแล้วไง เริ่มหลุดพ้นแล้ว คุณรู้ คุณรู้แล้วอะทุกคนน่ะต้องการ ทุกคนน่ะต้องการเพชร ไม่มีใครต้องการกรวด ทุกคนต้องการเพชร ไม่มีใครต้องการกรวด คุณน่ะรู้ตัวว่าคุณน่ะทำตัวไม่ดี คุณก็เลยอยากจะเปลี่ยนตัวเองอ่ะให้เป็นเพชร เพื่อที่ผู้หญิงอ่ะเขาจะได้เสียดายถ้าสูญเสียคุณไป หรือไม่ก็คุณก็เมื่อก่อนคุณอาจจะแบบทำตัวไม่ดีอ่ะ คุณก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่ อ่าดูดูดูมีรสนิยมอ่ะ เมื่อก่อนคุณแต่งตัวเหมือนยายเพิงอ่ะ แต่คุณอ่ะอยากจะปรับตัวให้แต่งตัวดูดีมีสกุลดู แต่งตัวดูทันสมัยดูสมฐานะ แต่งตัวดูแบบเรียบร้อยขึ้น แต่งตัวให้สวยขึ้น แต่งตัวให้เรียบร้อยขึ้น ไม่ใช่นุ่มน้อยห่มน้อยอ่ะ แต่ตัวแต่งตัวดูมีสง่าราศีภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณก็อยากจะ modify ตัวเองให้มันไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลโชคดีค่ะ